ไอง่าว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยผมเจอศัตรูเพื่อน มันแอบมาเก็บของ
ไหนวะ ฮะ มันแอบมาเก็บของเหรอ
มันแอบเก็บของเพื่อนใช่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่ศัตรูเว้ย
โอ้บาซูก้าไม่แรงเลยว่ะเพื่อน ปั๊มยาอยู่
<laughs>
ปืนที่เก็บไว้เมื่อกี้หายหมดเลยไปหยิบบาซูก้ามาสองลูก
โอ้โห
อยู่ไหนหมดแล้วทีเนี้ย
โคตรลงทุนเลย บ้าเอ้ย
option ผมเยอะมากเพื่อน ลูกกระสุนมี100 เดียว
เก็บอย่างอื่นบ้างนะ
เก็บอย่างอื่นใช่ไหม
พี่ตั้มได้คูณ3ยัง มันอยู่ใน smoke นี่พี่ อยู่ไหนวะ พี่เหมือนมีคนหยิบไปแล้ว
เออใครอยู่ผู้สาวไปปะ
ไม่มีผมไม่ได้วิ่งเข้าสโมก
มันอยู่ในสโมกพี่
เอ้ย
เจอไหมพี่ เจอ
เดี๋ยวละ
เขาหลัง airdrop แหละ
มีคนเหรอ
เสียงปืนเฉยๆพี่เสียงปืนที่ได้ยิน
เอ๊ะ
ผมว่าไม่น่าใช่นะ ขาว ไปหมด
เฮ้ยใครระเบิดเลยวะ
เย้ย วิ่งย้อนกลับมาหาระเบิดอีกกู เอ้ย
ไปเอาคูณ3อีกไหม
เอา
ได้แล้ว
นี่ตรงบ้านผม
ไม่เอาหรอกเอาระเบิดก่อนดีกว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครคว้างอะไรมาวะ
ผมปูสโมกไว้ให้
เราแวงเว้ยเราแวงเราแวง
โลกอะไรกันเนี่ย
ซบ
บนเขานี่บนยอดเขา เนี่ย
Watch out!
เราไปจัดการมันเลยดีไหมพวกเรา
ดี
ไม่ดี
เราอยู่กลางวงไงเนี่ย
โอเค
โอ้ย
ไปอยู่ห้องนู้นไหม
เฮ้ยหูอื้อเลยในเกมอ่ะนอกเกมก็หูอื้อ
โอ้ยดัง
เฮ้ยระเบิดอะไรวะ
บ้าที่สุดบ้าที่สุด ทำมากี่ลูกวะเนี่ย โอ้ย มันต้องได้มา โอ้ ยกูไม่มีที่อยู่แล้ว ไม่มีที่อยู่แล้ว
มันไม่เข้าไปหรอกเหยียบเอง
ทำไมกูต้องมาวิ่งหนีทีมตัวเองด้วยเนี่ยมันซบเอ้ยเอาไง
ว่า
เอาไว้
ดีครับท่าน
เขาหนาแน่นอนเลย
ดูแลท่านไว้ดูแลท่านดูแลท่าน
เราเอาไงดีครับท่าน
ไอหัวมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงดูแลท่านดิ
อยู่หลังมึงเนี่ย
ดูแลท่าน ดูแลท่าน
ประกบตลอดครับท่าน
โอ้ผมเห็นระเบิดครับท่านเดี๋ยวผมเก็บระเบิดก่อน
เดี๋ยวท่านห้ามมันสิท่าน ท่านครับห้ามมันสักนิดครับตามในเมือง เห็นตัวเดียวนะเห็นตัวเดียว โดนไป2 นัด
โดน
โดนอะไรวะ
ตัว <laughs> เกือบแห้ง
นี่อยู่กำแพงอยู่กำแพงอยู่กำแพงตรงนี้
Marked a location.
เห็นแล้ว
เดี๋ยว <laughs> กูขอร้องละเพื่อนกูขอร้องละ
โอ้โหนัดเดียว
หลัง
ไปแล้ว
โอ้เยี่ยมมากทหาร
เดี๋ยวมาสหาย
มันตัวเดียวว่ะ
เอ้ย
ไปเอาของมันได้นะมันไปเอา airdrop มาน่ะ
เดี๋ยว
เอามา
โอ้ยข้างหลังมาครับ
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งทหาร
ไม่เป็นไรต้องห่วงครับผม smoke ให้แล้วครับท่าน
คุณตี้
โอ้ยมี
ผม smoke
คุณตี้
สองตัวทหาร
ให้แล้วผม smoke ให้แล้ว
สวย
เอ้ากูโดนยิงได้ไงวะเอ้าเจ็บเลย
ผม smoke ให้แล้วครับท่าน
หลังพี่หลัง
ผม smoke ให้แล้วครับท่านไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวผมจะชุบท่าน
เอ้า
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงครับท่านใจเย็นครับไม่มีอะไรครับ
ผมชุบท่านอยู่
บ้าเอ้ย
ทหารเราล้มทหารเราล้ม
มันอ้อมมาเนี่ยวะ
โอ้ยโอ้ย
มันมีสองตัว สวย
เก็บยิงแดงหน้าผม
ผมกำลังจะไปชุบ
ยิงแดงหน้าผม
เอามันเอามันเอามันเออ โอ้ยตายหมดแล้วครับท่านตายหมดแล้ว
อะ เครื่องผมกระตุกไอ้เหี้ย
เกมเนี้ยเราต้องจริงจังแล้ว พร้อมแล้ว
ข้ารอท่านนายพล
เดี๋ยว ยังไม่พอ
เซตสองตัว ได้ ข้อสาม
ท่านรอท่านนายพลอยู่
ทิ้ง เพราะมันไอ บินไอบินนี่ก็ใช่กระสุนเหลืองใช่ไหม
กระสุนขาวครับ
กระสุนขาวเนี่ย
จริงจังเหี้ยอะไร
ครับผม ข้ารอท่านนายพลอยู่ ตกใจอย่าเพิ่งสเป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชิงสะดุ้ง เออวันนี้อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมีรอยตีน
เฮ้ยข้างหน้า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 
ท่านนายพลระวัง มันอยู่นี่มันอยู่นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีผมหลบก่อน
Marked a location. Watch out!
มีคนอยู่ใต้ดินมีคนอยู่ใต้ดินในโพส มีรอย
ตาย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 
มีรอย
สุดยอดสุดยอดทหาร
รอยตีนยังอยู่
มีตรงไหนอีก
รอยตีนอยู่ตรงเนี้ยแต่หาไม่เห็น อยู่ใต้ดิน
อยู่ในเอกิโม
ใช่ใช่
โอ้ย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 มีอีกมีอีกโอ้ย
มันอยู่ในเอกิโม
ชุบหน่อยชุบหน่อย
หลบได้ไหม
ได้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 
อยากจะแกล้งปลาสโมกผิดเป็นปลาไฟ
NE นะ NE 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 ยิงนะเมื่อกี้
ยังเลย
มีคนอ้อมขวามีคนอ้อมขวา
โอเค อ้อมขวาเขาอ่ะเหรอ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
ขวาขวาตายขวาตาย
ซ้ายเหรอจบ
เออท่านนายพลยิงไปแล้ว ผมปั๊มยาแป๊บนึงครับ
โอ้ยตายให้ใครยิงแม่นแต่วะ หรือมันดูคนอื่นยิงเนี่ย
อุ้ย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 
โดนคนยืนยิงโดนคนอื่นยิง
เอา
เอาใกล้ก่อนเอาใกล้ก่อน
เฮ้ย
หลบไปก่อนท่าน
เฮ้ยเฮ้ย ชุบยาก่อน
อีหยังวะเนี่ย เฮ้ย ลงไปปั๊มเลือดก่อนท่าน
ผม ได้แต่ซ้ำให้นะนี่
Marked a location.
ตรงนี้ตัวหนึ่งวิ่งลงมาดูให้หน่อย
พวกผมอยู่ตรงกลาง เอาเลือดก่อนพี่เอาเลือดก่อน
อุ้ยโอ้ยมันยิงดีนะมันยิงดีมันยิงดี ชุบหน่อยชุบหน่อย
มันก็เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเหมือนกัน
เกาะฉันยับเยินหมดแล้วเกาะฉันยับเยินหมดแล้ว
ผมอยู่ตรงกลาง ตรง นี้ตัวหนึ่งครับ
Watch out!
มันออกยังมันออกยัง
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องตามท่านท่านไปไกลแล้ว
สวย
เอ็กกิโมหลังเอ็กกิโมเนาะ
เฮ้ย
แต่ซ้ำไม่ได้มันคานลงต่ำ
ผมต้องไปดูแลท่าน ท่านอยู่ข้างบน
ไปเต้เข้าวง
ผมกำลังวิ่งออกไป
ไอตัวที่ยิงพี่อาร์มอ่ะผมน็อกมันแล้ว
กำลังตามไปสมทบแบบติดๆ
ระวังมันแอบดูอยู่
เดี๋ยว
มันยิงพวกคุณหรือเปล่า
มันไม่แม่นมันไม่แม่นมันไม่แม่น
ใช่
ผมเห็นมันแล้ว
ข้างหน้านะข้างหน้าข้างหน้าข้าง
มันอยู่ตรงนี้
Watch out!
หน้าข้างหน้าก็มีอีกนะ หน้าใกล้อ่ะ
มันออกซ้าย
มีคนมาชุบไหมเอ้ยมีคนมาชุบมันไหมซอง
ไม่รู้เหมือนกันพี่พอน็อกปุ๊บมันคานลงเอ้ยไม่มีขึ้นคิวแล้ว
โอเค <coughs> ใช้ปืนอะไรยิงเมื่อกี้
ไปซ้าย
เอา เฮีย
เอ้ย
ไม่แอบอยู่หินนี่หาเอ้ย
ไอ้เม่
กูสาวจะวิ่ง เออสมหน้าแม่ง
โอ้
คุ้มกันยังไงวะ
ผมโดนขวาหลังผมโดนหลังยิง
มีข้างล่างอะ
โอ้ยหลังช่วยยิงหลังหน่อยไปไหนวะ
หลังไหนวะ
เอ็กกิโมเอ็กกิโม
Marked a location.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ห่าเอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันวิ่งไล่ต่อยกูควยเอ้ย
ยเสือกอยู่นอก
ผมล้มผมล้ม ผมล้มผมล้ม
เอ็กโมตายหมดเอ็กโมตายหมดมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ็ก
สวย ต่อไปท่านตาย
โมหมด
<laughs> คนอีกแล้ว